วันที่ สิบแปด มิถุนายน หกแปด ตำรวจกองปราบปรามสนธิกำลังนำ โดยพันตำรวจเอก อนุสรณ์ทองใส ผู้กำกับ หก บกป และพันตำรวจโท ธนาคารอุชนารัศมีรองผู้กำกับ หก บกป วางแผนบุกจับกุม นายจักริดสหอายุ สามสิบสาม ปีผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดที่กำลังตัดหญ้าอยู่ในสวนผลไม้พื้นที่หมู่สองตหนองธงอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง โดยไม่ทันได้ ตั้งตัวหรือขัดขืน จากการตรวจค้นพบยาบ้า เจ็ดสิบเอ็ด เม็ดและปืนลูกโม่ขนาด สามร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกระสุน หก นัดซุกซ่อน ในกระเป๋าที่แขวนอยู่บนต้นทุเรียนก่อนขยายผลไปตรวจค้นบ้านเช่าพบปืนลูกซองยาว และกระสุนอีก ยี่สิบ นัด ซึ่งเป็นอาวุธปืนเถื่อนทั้งหมด นายจักริดรับสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาเสพเองจากเพื่อนเม็ดและ ยี่สิบห้า บาทเสพวันละประมาณ สิบ เม็ด ส่วนอาวุธปืนอ้างว่าซื้อมาสะสม โดยปืนลูกโม่ซื้อจากเพื่อนที่จังหวัดกระบี่ในราคา สามหมื่น บาท และปืนลูกซองอีกกระบอกราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเพิ่มเติม รวม สาม ข้อหาก่อนควบคุมตัวส่งสภ.ป่าบอนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป